ทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ
นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน นะครับ ลายอาริศูนย์ องคมนตรี ประธานในพิธีจุดธูปเทียน
ประเทศชาติตลอดไป เป็นอย่างดียิ่ง ขอให้นักเรียนทุกคน จริยธรรม เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัวชุมชน สนับสนุนการดำเนินงาน โครงการกองทุนกองทุนการศึกษา เป็น
มองตรงค้างไว้นะครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนพลเอก
พระราชทานแก่นักเรียนทุนรุ่นเรียนแก่นักเรียนทุนรุ่นที่เจ็ด และก็ถือโอกาสที่มาในครั้งนี้ขอรับทราบความ
นางสาวภพจันทร์สงผู้อำนวยการโรงเรียน และว่าที่ร้อยตรีหญิงสุภาวีภูลประภาพรรองผู้อำนวยการตลาดนัดโครงงานคุณธรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน กิจกรรมขยายผลเครือข่าย
เรื่องของ การพัฒนาเพื่อให้เด็กเป็น คนดี ซึ่งก็ถือว่า
พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมนักเรียนนะคะ ขับเคลื่อนกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทุนกรีนศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง ข้อมูลด้านผลการทดสอบระดับชาติผล อาร์ ที เอ็น ที แล้วก็ โอ เน็ต ของโรงเรียนของเรานะคะเนื้อหาวิชาโดยครูผู้สอนนะคะ ปัญหาที่สำคัญและเร่งด่วนที่ทดสอบระดับชาติ โอ เน็ต แบบดิจิทัลนะคะ ซึ่งปีนี้
เรียนบ้านเขาขวางขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเขาขวางดังนี้ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นพลเมืองที่ดี โดยมีการจัดทำโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย
โดยจัดทำโครงการโครงการเกี่ยวกับด้านคุณธรรมโดยแบ่งนักเรียนออก
ราชการทุกหน่วย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางอรวรรณมาลา ผู้อำนวยการให้กับนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากหลายก็ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะ มีการสูงกว่าระดับประเทศนะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านกกรกฟ้ายังไม่เคยมี
โรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษาของโรงเรียนโคกสำโรง ดังนี้ค่ะ
เพื่อดำเนินโครงการ โดยมีครูเป็นเพียงผู้สนับสนุน สาม ประชุมระดมสมอง สามจุดหนึ่ง การกำหนดพฤติกรรมเชิงบริหารครูและนักเรียน สามจุดสอง การกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย
ศึกษานะครับ แล้วก็ท่าน ผู้แทนศึกษาธิการจังหวัดนะครับ จากนั้นไปก็จะเป็น ภาคีเครือข่าย
การส่งเสริมนะคะสนับสนุนแล้วก็พัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นของทั้ง
สามารถ แต่ขอกราบเรียนท่าน องคมนตรีและผู้เข้าประชุมทุกท่านครับ
มากนะมีเก่งนะ
นักเรียนหันข้างหน่อยเลยนักเรียนยืนข้างๆหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ก็ไปช่วยเก็บของ